ก็เคารทัศส่สงวิดีโอเอาไปถวายพระเนี่ยให้ใพระไปช่วยทําลายศาสนาพระทำลายศาสนาได้อย่างรวดเร็วกว่าใครนะพระพุทธเจ้าท่านสแสดงไว้ถึงเรื่องว่าศาสนาจะเสื่อมวิสุิศาสนาจะเลวเนี่ยจะเป็นยังไงกระพระมุนทูนน่ถามก็จะเป็นใครไปนะ้องเงืยกนว่าพระพุทธบริษทัทพวกเรานี่ยจะเป็นผู้ทําลายศาสนาผู้จะทําให้เจริญก็ผู้นี้ผู้จะทําลายก็ผู้นี้เป็นผู้ใก,ใกล้ชิดติดทางศาสนามากกว่าใคร เพรอย่างยิ่งก็พูดใกล้ชิดติดพันสนามากกว่าใครก็คือใครล่ะนี่ก็คุห้คหัวรถล้นเองเลหงล้นนะอรุณตะบัวด้วยนะถ้าพน่นับนี้ไม่โดยบกพร่บบองยังไม่เต็มร้อยกว่าเศษมันต้องนับนี้ด้วยสิถ้าเราไปอย่างนั้นเราก็ก็หนึ่งเข้าไปเลยความใกล้ชิดติดพันก็ติดอย่างนั้นใครจะไปสนใจจะไปทำนั้นไม่ได้นะเสียนี่แหละคี่ว่าเป็นบาปทำบุญเป็นบาปไปอย่างนี้แหละ เห็นท่านชอบก็นแล้วใครก็ชอบทุกคนมีกิเลสไม่ชอบเป็นยังไงเรื่องนั้นี่มันเรื่องของกิเลสเรื่องทำลังศาสนากิเลสมันเป็นเรื่องอะไรมันเรื่องกองทุ่มเรื่องปืนเรื่องไฟเผาหัวใจสว์โลกมาเท่าไรแล้วเนี่ยทรมาเป็นเครื่องน้ําดับไฟนั่นเมื่อเราไปสมนั้นเราก็เท่ากับเอาเชือกมาใส่ไฟเผากันแหลกหมดเลยเดีย๋ยวไปทำนะั้นไม่ได้นะสิ่งที่ไหนทุกคนทํามีอยู่มากมายสิ่งนี้เสียหายมากทีเดียวเ้าดูที่ ถ้าวาเราอุตตรีไปดูเมื่อทุกวันเนี่ยมันเต็มวัดเต็มมาไปหมดที่ไหนไหนก็เต็มไปหมดเพราะอันนี้เองอะเรื่องรามันเขามาให้ก็ไปหาเองเมื่อมันเต็มแก่แล้วไปใจเ้ยมันเต็มแก่เื้อเขามาให้ก็ไปหาเองได้เนือเราก็มีมือนี่วะนะวางเเราก็มีเงินด้วยดีไม่ดีพราวาสสู้ฆ่าไม่ได,ด้เรามีเงินนะวางไงมันเป็นอย่างนั้นเองเราทำมาก็แหลกหมด ทานจำว่านะศาสนาที่จะทำช่วยตวงทำลายได้เร็วที่สุดก็คืออันนี้หล่ะสมัยปัจจุบันนี้คืออันนี้เองไปที่ตรงไหนขาดสะบั้นเลยไปที่ไหนขาดสะบั้นเลยทานนี้หมดเรื่องความสนใจนี่อาจไม่ทาถ้าลงอันนี้ได้เข้าตรงไหนแล้วหัวจอมก็ไปนั่นว่าไงดึงแขนแขนขาดตัวยังไม่ยอมบอกว่าไงจับขาดึงออกขาขาดตัวยังไม่ยอมบอกจับหัวดึงออกมาหัวขาดตัวยังไม่ยอมออกแล้วจะอะไรดูเอาตัวดู ขนาดนั้นหนําเหนือแน่นขนาดไหนที่เรกทางที่เรียกมันเหนยวแน่นขนาดไหนพ้ะเรานจะไปเสริมมันอยู่เหรือนี่เราท่านเนียกบ่าความชั่วอันนี้เองมันเผาโลกความอยากความทะเยอทะยานยความไม่อยากไม่ได้เผานะคนอิม่มคนพอคน่อคนมีสะดวกสบายความพอดีพอดีไม่เคยทาลายอะไรไม่ทําลายใครทั้งนั้นความพ,อ,พอดีพอดีนั่นคือความบกพร่อ,องเอเดิมมันหิวมันโหยมันดิน้นมันดดแหัวดิ้นดิน กับมีแต่ฟืนแต่ไฟดิ้นไปไหนก็มีแต่ไฟเพราะไฟพาดิ้น so นี p p ่จะว่าไงมันไม่ใช่ทพาดิ้นถ้าทําพาดิ้นมหาดิ้นลงไปดิ้นไปเถอะกิเลสขาดทางลงไปทางไปความสุขจะดงขึ้นดันขึ้นดันขึ้นตั้งแต่ความสุขขั้นดับหาบขั้นละเอียดขั้นละเอียดละเอียดสุดจากพระพุทธเจ้านั่นเห็นไหมทำท่านหมุนหมุนอย่างนั้นนะหมุนหมุนทางธรรมะกับหมุนทางกิเลสมันผึดกันหมุนทางกิเลสหมุนทลายิ่งร้อนหมุนทารยิ่งเผาเผาจนแหลก เป็นเท่าเป็นทางแล้วไม่ให้เกิดให้หลากด้วยนะอเอาเผาได้อีกวันหลังเผาได้อีกสิ่งน,นี้เคยเป็นภัยต่อเราไปแล้วเผาได้อีกวันหลังไม่มีความเกินหลาดวัมีอะไรกรอมยิ่งกว่าที่เด็เคยพูดมาแล้วไม่รู้กี่ครั้งกี่หนในหนังสือก็มีในเทปก็มีทอเรามาจากหัวใจให้ท่านทั้งหลายฟังเนะไม่มได้ลบก,กันแตก,ก่อนมันไม่รู้เรื่องอะไเนี่นยเนั้นลบก,กันลงไปจนถึงเหตุถึงผลถึงพิษถึงขิงเอาถึงการแพ้กันชนะกันแล้วมันต้องรู้กันเรื่องไม้มวยใครเก่งตัวเองเท่งมวยใครเก่งมันก็รู้แหละ ถ้าลงได้เข้าต่อกองกันแล้วมันต้องรู้กําลังวบวดลาของกันละกันอันนี้็เหมือนกันระหว่างที่เดียวกับทำถ้าลงได้ต่อกองกันแล้วอยา่างขนาดชัดเจนอย่างเอาใครดีใครอยู่ใครไม่ไดีเอาพังอย่างนั้นต้องรู้กัน,นแน่พระพุทธเจ้าพระสาวทั้งหลายเป็นผู้เรียนตบหมดสิ่งเหล่านี้จึงแนะนามาสอนพวกเราแล้วพวกเราไม่เชื่อพระพุทธเจ้าไม่เชื่อพระสาวว่าทหา์ท่านไม่เชื่อธรรมของท่านที่นามาจะสอนจะเชื่อเชือ่อใครเชื่อเย็นล้วก็เคยเชื่อมันแล้วเคยเห็นหม้แลักเป็นยังไง ไปยี่ไหนลองถามที่ไปถามปากนี้ก็ถามูษีเป็นยังไงสบายเหรอโอ้ยไม่สบายเนี้ยแล้วไม่สบายเพราะอะไรเพราะนันนั้นนั้นภาวนาทั้งวันไม่จบขแขนงเดียวเยรยภาวนาทั้งวันไม่จบอยากให้ภาวนาแขนละเอียดไม่ได้กินข้าวเลยตายม,มันไม่จบมันไม่ได้กินข้าวยังไงเรื่องกองทูกที่กิเลสมันบีนี่พระพุทธเจ้าค้นออกมาดูหมดค้นออกมาหมดรู้หมดตัวไหนตัวไหน ทำลายโลกขนาดได้ขนาดไหนตัวไหนกิเลสประเภทไหนทำลายโลกได้ขนาดไหนขนาดไหนขนาดไหนถอนขึ้นมาหมดลากแก้วลากปอยทั้งิ่งก้านทาขาดอกว้ตายไปพร้อมกันหมดไม่เหลเหลือคือ,อรพระพุทธเจ้าถอนกิเลสภาษา้งหลานท่านถอนกิเลสท่านถอนอย่างนั้นม่อเป็นยางไนแล้วทําไมจะไม่รู้เรื่องของกิเลสล่ะท่านจึงนํามาสอนพวกเรามีเรามีวาสนามากานาเสิ่ใดที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงมาแล้ว,ลวเหมือนกับสิ่งของที่ตั้งเรียงลากันอยู่นั่น เอาดูว่าเนี่ยจะตักเทียมนะเอาดูนี่คือนั่นนั่นคือนั่นนั่นคือนั่นนั่นคือนั่นเหมือนอย่างท่านมาบอกนะนั่นคือนั่นเห็นไหมเนี่ยเอาดูเหมือนอย่างนั้นนะที่ท่านสอนทุกอย่างเนี่ยอบอกว่าบาปนี่คือกองบาปนะนี่บุญน,นะกองบุญน,นะนี่นรกนะนี่นรกหนุนนั่นนะนบอกหลายหลุนเท่าไหร่ก็บอกกัหมด มีสวรรค์นะมีสวรรค์ชั้นนั้นนนะมีพรหมโลกนะมีนิพนะพานนะอย่างนั้นเหมือนกันกับสองที่มาตั้งเยียงรายธรรมที่เจ้าที่สอนเพชรสดๆระลอกขนาดนั้นลนะ่ะแล้วเอาคําโกโหกออกมาจากไหนนะผู้ผู้มีหูมีตาดูข้ารูา้เจ้าได้ยังไงมีหนาพนะอมองไปปั๊บเห็นแล้วมีหนานะมองไปปั๊บเห็นแล้วนอกจากมีหนาะคนตาบอกมองเท่าไรก็ไปเห็นพวกเราพวกมองไม่เห็น,ห,ห,รห,นหรือไม่มองก็ไม่รู้เลยตรงนี้สาคัญนะ มันไม่มองถ้าเชื่อพระพุทธเจ้าแล้วความสุขจะมีจะสบายเราอันนี้มันไม่ยอมเชื่อจริงู้พระพุทธเจ้าเราพูดทุกวันทุกวันนแหละเราเนี่ยชาวพุทธเนี่ยพุทธทางสังกระชานนี่ธรรมสังกระชานนี้สังฆสันกระชานนี้อิสโวปกว่าที่เรียนอยู่ด้านหลังมันมัดคอเอาเสร็จเนี่ยไม่ได้ยินเสียงเลยพุทธทางสันนิานนี่หายเงียบเลยที่เรียนบีบคอนี่แล้วรู้ไหมเนี่ยมัอยู่ข้างหลังไม่ได้สังกระชานนี้มันละ มันเอาก่อนแล้วพานจำมานะแล้วเค,เคยพูดแล้วเรามีวัฒนาขนาดไหนให้ต่านทนายฟังเดีนะคําพูดเนี่ยฟังซ้ายเองไม่มีใครจะรู้เกินระพูดทีเจ้าบอกก็สดตรูลนจริงๆไม่มีอะไรผิดนิดหนึ่งเลยบอกว่าอะไรมีอะไรมีอะไรมีอรมบอกไว้หมดทั้งคุณทั้งโทษบอกว่าอย่างประจักษ์ทุกอย่างและมีประจักษ์ทุกอย่างด้วยเผาโลกให้เห็นประจักษ์ทุกทุกทุกสิ่งทุกอย่างด้วยในสิ่งที่เป็นภยัยสิ่งที่เป็นคุณก็ยกโลก พ่นไปพ้นไปจะกระทั่งพ่นไปโดยสิ้นเชิงอันนี้ก็ไม่มีบทข้องเหมือนกันเราเกิดมาได,ด้พบพุทธศาสนาพระเจ้านี้เลิศแล้วนะอย่าลืมเราอย่าลืมตัวเรื่องสิ่งความอยากความทะเยอทะยานความบุญดีบุงวามันเคยเป็นอยู่ในหัวใจของทุกคนทุกคนที่เยียมายาแสดงออกมีแต่สิ่งเหล่านี้มันดิบมันดินมันขับพันดานให้สแสดงออกเราเห็นด้วยกันทุกคนแล้วสงสัยวิาท,ที่ตรงไหนมิเศษอะไรดูสิถ้าเป็นของวิเศษุิเศษหมด ไม่มีใครจะไม่วิเศษในโลกนี้แม้แต่สัตว์มันก็มีสิ่งเหล่านี้นะไม่นั้นมีวิเศษเนี่ยผู้ที่เจ้าเ,เห็นหมดแล้วสิ่งเหล่านี้พระองค์เคยผ่านมาแล้วเคยได้รับความทุกข์ความทรมานเพราะสิ่งเหล่านี้มาแล้วมีดวงก,กระั่งถึงมาเลิศแล้วมองลงไปทิ่งที่ไหนมองลงไปแม้แต่เรื่องของพระองค์เองเท่านั้นมันก็ถ้ากราพูดภาษาเราพูดมองไม่จบทางนี้ตุเพนิวาสาวนุสิตยานโชลุกชาติย้อนหลังของพระองค์ได้ตั้งแต่บัดปัจจุบันเนี่ยทาได้ตังตปัจจุบันเนี่ย ย้อนหลังไปถึงพบถึงชาติที่เคยเกิดมากเกนะิดที่ไหนเนี่ยที่ไหนที่พระพุทธเจ้าตะก่อนจะไม่เคยเกิดไม่มีเลยทั้งที่นรกก็เคยตกหลุมไหนหลุมไหนตกหมดมันนานไหมการเกิดมาการตายไปแต่ละหลุมแต่ละหลุมมันน้อยเมือม่อไหร่กี่หมื่นปีกี่กับกี่กันนรกบางหลุมมันเป็นกลับเป็นกันก็ไม่ได้ขึ้นไม่ได้พ้นบ,บางหลุมก็แปดหมื่นปีข้าหมื่นปีก่อจะพ้นทั้งที่หมืออ่ปนปะีทิพย์นะแค่หมื่นปีธรรมดา เนี่ยไม่ว่าหลุมใดผู้รับเจ้าเคยตกไปหมดคนตั้งแต่เป็นสามัญชนธรรมดาทั่วไปเหมือนกับเราเราท่านเนี่ยทําบาปทากรรมได้เหมือนกันนี่ตกนรกหมู่ไม่ได้เหมือนกันนี่ <im it> ทีนี้เวลาพยานอย่างทราบมาแล้วตลอดตัวถึงมองไปที่ไหนแม้แต่อมองเรื่องของโรงเรียนทราว่าให้เราพัฒนาพัฒนามไม่จบแต่พระองค์มียางที่เป็นทันภาษาทุกวันนี้เขาเรียกคอมพิวเตอร์แป๊บเดียวกระจ่างไปหมดเลยัานจึงได้เอาอนันเ์ออมาสอนที่เล่มุอจัตทั้งหลายอีก เรื่อจตุปาทยานคือปฐมญาณน,นั้นพระองค์ทรงบรรลุบุลลพนิวาสานุทิฏฐิยามอายุชาติของพระองค์เนี่ยย้อนหลังได้ตลอดทั่วถึงหมดวาเคยเป็นอะไรมากระยาลมาสวรรค์ชั้นโถมตปหมดยังไม่เคยไปจนเกิดพรมห้าชั้นพรมโลกห้าชั้นกับนิพพานเพราะห้าชั้นนี้ไปแล้วไม่กลับพรมนองน,นั้นได้กลับมาแปดหมู่ปีเก้าหมูป่ปีท่านพรรณนาไว้อายุของท่านโถมนั้น ผงอย่างนั้นก็เดลัมเวลากินไปอีนนิจังทุกขังนัาตายก,กินไปเจิบไปจนกระทั่งหมดแล้วก็ต้องร้อนมาเกิดอีกพอาะอยู่ในอันอณิจังทีงนี้พอกล้าขึ้นสู่สุทาวาห้าชั้นคืออวิหาอัตตาสุตสาสุตสีอกริฐาแล้วตอนนี้ผ่านถ้าห้าชั้นนี้แล้วเปลี่ยนก็เปลี่ยนเพื่อขึ้นไปไม่ได้เปลี่ยนเพื่อลงนะอนนีิจังัน,นี้หมายมาเปลี่ยนจากต่ำขึ้นสูงเรยเลยเลย,เลย,เลยทุ่งเลย เลยกดไอ้จงางทุครตาอทงนี้ไม่มีคำมาแปรสภาพหรือเปลี่ยนแปลงไปอย่างนั้นอันนี้ไม่มีนะเมื่อถึงนิพพานนั่นแปอย่างนั้นเว้นแต่ห้าหกทั้นเท่านั้นที่พระพุทธเจ้าไม่ได้ไปนอกนั้นไปหมดเพราะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวของผู้มีกิเลสวัะตะวนต้องรวเหมือนกันหมดแล้วเราแรงดูเห็นหมดแล้วทังนี้ก็เมื่อเห็นเรื่องของพระองค์ขนาดนั้นแล้วพอดีมาชิมายามเที่ยงเท,ที่ยงคืน ก็บรรลุจตุปาฏิยานเลงดูจิตตวิญญาณของสัตว์โลกอีกอันนี้ก็อีกแบบเดียวกันไม่มีอะไรผิดกันเลยที่ตรงไหนตรงไหนจิตวิญญาณดวงไหนที่จะไม่ได้เกิดในที่ต่างๆไม่มีนางพวกนี้ได้ประมวลมาทั้งเราก็ดีทั้งสัตว์ทั้งหลายนี่ก็ดีที่ให้ตัวให้ตายหมุนไปเย็นมาอยู่ตลอดเวลาไม่มีเวลาไว่าเวลาจะยุติกันลงได้นี่มันเป็นเพราะอะไรสาเหตุที่นั้ที่จะนายยอดมาปฏิจจมุปุบาทนี่แหละ เรว่าอนุชาภริยาพย้อนกันมาย้อนเข้ามาคือสาวเข้ามาสาวเข้ามา,า,มาหาต้นตอมันเหมือนกับเพาวันมันเลื้อยเป็นมูลไอ้กี่พวกกี่ชาติกี่ที่กี่กับกี่กันแล้วก็สาวนั่นเข้ามาสามาหาต้นตอ่อคืออริชาปริยาช่งลาถอนทวดอันนี้อันนี้พาให้เกิดเสร็จพออันนี้ขาดสะบั้นลงไปแล้วก็ชา,วกกวาาชาติาก็ดินว่าหมดนัดดูข้างหน้าทีอาชาตดสามทุกหมดแล้วหรับผู้ไม่เกิดถ้าเกิดแล้วมากยก็ต้องมีทุกอย่างนั่นแหละ มีหมดโดยสิ้นเชิงนี่เป็นเงินปัจชิมยาส่งพิจารณาปฏิจจสมุปบาทได้ตรัสรู้ทมในเวลานั้นถึงได้เห็นเรื่องราวทั้งหมดของสัตว์โลกแล้วนำเอาเรื่องราวของสัตว์โลกทั้งของพระองค์ทั้งสัตว์โลกออกมากระจายให้สัตว์โลกทั้งหลายดูอาดูมันเหมือนอย่างนั้นที่นี่นะนั่นนรกนั่นนรกหนุนนั้นหนุนนั้นหนุนนั้นสลับบรรจุคนมีกรรมประเภทนั้นประเภทนั้นประเภทนั้นตั้งแต่มหันตะทุกมหาตทุกมหาถึงว่าทุกทินหนาแน่นที่หนักที่สุด หั่นหลุมหลุเป็นหลุมที่หนุ่มาย้อนขึ้นมาถอยขึ้นมาถอยขึ้นมาเท่านั้นจนกลายเป็นสัตว์ธรรมดาเรื้อรๆทั่วไปถึงขั้นมนุษย์ตรกรอบถึงเทสารชั้นพรมเรื่อยไปเลยทางดีทางดีนี่เป็นความดีส่งไปทางชั่วเป็นความชั่วส่งลงไปส่งลงไปส่งลงไปมองดูไปทางไหนจิตตะวิญญาณดวงไหนดวงไหนไหนไม่มีบ้างจากความหมุนติ้วติ้วติ้วเพื่อความเกิดความตายความทุกข์ความทรมานนี่เลยเรื่งทรงเฉลิมสังเวชมากในการสั่งสอนสาวโลกไม่ได้สั่งสอนธรรมดานะ สอนนความเห็นพิดเห็นไปยจริงในสิ่งที่เป็นภัยและสิ่งที่เป็นคุณก็สอนถึงความเป็นคุณจริงถึงใจพูดง่ายๆพูดเจ้าสอนโลกเขาสอนเรวดาเหมือนเราท่านท่านสอนถ้าสอนด้วยความเห็นจริงๆเหมือนอย่างไฟจะไหม้คนเนี่ยกําลังมันไหม้อย่างเนี้ยจับนลากออกมาเนี่ยใครจะไปนอนใจได้ในการช่วยคนขนาดนั้นมันต้องช่วยเต็มเหนี่ยวทีเดียวดีไม่ดีเจ้าของก็จะก็จะถูกไฟไหม้ด้วยซ้ำไปเพราะสงสารผู้นั้นกําลังถูกแผะถูกเผาอยู่ นี่ก็เหมือนกนารสัตว์โลกทนายทุกแค่ถูกเผาอยู่พระองค์สาวกสอนแบบนั้นเลยที่เราเวลามาอ่ากนกรณีเวลามาฟังหรือันปฏิบัติตามกรณีถ้าว่าส่วนมวลกว่าพระก็ไม่จบไอน้นี่ไม่ตัวคำว่าเออเสียง,งคือจริงๆศูนย์วเนี่ยอรหังสมัยที่สุดไม่ไปถึงละมันมันหลับแล้วเข้าใจไหมไปแล้วยังไม่ถึงไหนคนตั้งใจทำไมไมันจะได้สวดแบบนั้นได้คนตั้งใจต้องสวดอะไรต้องสวดถ,ถูกต้องแม่นยำสิ ถ้าจบเส้นจบสายที่อันนี้อลอังจะมาสมุทโตแอะแล้วมันไม่ได้ตั้งใจพระผู้เชี่ยสอนสอนด้วยความตั้งใจแต่ผู้ทําไม่ได้ตั้งใจมีแต่แอะแอนพวกแอะเท่านั้นี่ยตัวไม่ใช่แอะวัดได้สักมันแอะผีบ้าเราอย่ากจะพูด่างนั้นนะแต่แต่เราเราถอนละถอนคำพูดนี้นะ <laughs> ถอนแล้วมันเข้าใจกูแล้วไปถอนได้เลยย <laughs> ังไงทั้งแท่จนแท้เป็นแท่ตายเราห่วงกันทั้งหลายเราพูดจริงนะ ตัวเราเองนี่เรามองหาที่ตรงไหนไม่ใช่คุยนะมันไม่เห็นมานจะห่วงจากเราห่วงอะไรห่วงอะไรดีนะมมันไฟก็มันเต็มอยู่แผ่นดินี่นี่เหมือนกันกับวันนี่มันถีดแตกอะไรนี่ก็พิจารณาหมดแล้วเรื่องเป็นเรื่องตายมันเปลี่ยนสภาพวาันนี่ถนัดเองมันอะไรตายใจไม่ได้ตายถ้าสมมติเรามีจิเดชมีเชืวออยู่มันก็เกิดนั่นเกิดนี่ไปมันตามเรื่องตามราวเพิ่มมีบุญมีกรรมอันนีอันงามก็ขึ้นสูงขึ้นสูงสูงพอบุญเต็มที่แล้วถึงถึงห่า พือที่มีบาปหนาตะโหนน้ำก็ะจ,จ,จ,จมลงจมลงจมลงจนกระทั่งถึงทุสานาโศนี่อันนี้เป็นกรรมของพวกลืมตัวนี่เป็นพวกเศรษฐีเราจะยกนิทานมาที่ทน้องทหารได้ทราบในคาถาที่ว่าทุสานาโสนี่นะให้ได้ฟังกรรันพวกนี้เป็นเศรษฐีมีเงินก่อนเขาเรียกเป็นเงินโกรธแปดสิบโกดธสี่สิบโกรแปดสิบโกรธและเลยจากนั้น เาเรียกเป็นมหาเศรษฐีพวกนี้ลืมตัวซึ่งเมื่อลืมตัวแล้วก็มั่วสุมมั่วสุมเมื่อทงคาถาจะว่ามั่วสุมไปแล้วมันจะไปทางใดยังไงมันก็ไปทางโกโลโกโศทางทางความชินหาใจตัวเองทุกสิ่งทุกอย่างไายเลยใหญ่ภาพความสัมพันธสุดรักฆาตตาหามันทำให้จมมากที่สุดยังไงคมภีท่านบอกอย่างนั้นแล้วลพวกนี้พวกมั่วสุมในทางนี้ด้วยพอตายแล้วก็บ,บึ่งลงนรกตกนรกเนี่ยในพระพุทธโคตรจะด้วยนะ พุทธาภาสิบพระเจ้าทรงรับสั่งเองนํามาสอนโลกให้ให้รู้เนื้อรู้ตัวยาลืมตัวจะเป็นแบบนั้นความหมายว่าอย่างนั้นเนี่ยตกจากเนี่ยลงนโลกนะตั้งแต่ปากพ,พื้นผิวนรกเนี่ยลงไปจนกระทั่งถึงก้นนรกเนี่ยหกหมื 6, ่นปีตั้งทีง่หกหมื่นปีทิพย์กว่าจะไปถึงก้นนลกแล้วก็อยู่ในก้นโลกอีกหกหมื่นปีแล้วถึงจะโผล่ขึ้นมาอีกหกหมื่นปี ที่นี่ชั่วขนาดที่โผล่ขึ้นมานี่นะกาวคาถาคาถานั้นถ้าเราจำไม่ผิดนะคาถาคาถาสั้นว่าโทุกความจริงนั้นอยากจะก่าวคาถาให้เต็มบทเต็มบาทว่าอะไรพุทชีวิตะนาชีวิมห้าเยสันโนอะไร นักดาบหาเส้แล้วยิชมาเมสุโอเคสุดีตังนากรรมหะอัตโนมีเต็มคาถาของทุตัวเดียวคือทุกชีวิตะนั่นหะแต่ทุตัวเดียวเท่านี้นะจะกล่าวให้จบอันนี้ไม่จบเนี่ยพ่อโตขึ้นมาเนี่ยลงก่อนใชแล้วเร็วไมพ่อโตขึ้นมาเนี่ยขาพเจาสาวเราพอจะได้หายใจแต่ยังไม่ได้เต็มปอดนะเทียงได้ทุกเท่านั้นถึนมาไปอยู่แล้วหกหมื่นปี นี่แคาถาเติมคาถาเต็มที่ได้แปลออว่าไงพวกเราทั้งหลายหรือเราใดเมื่อเมื่อมีโภคาสมบัติอยู่ก็ไม่ได้ถาลายทานทางแต่ความชั่วชา้าลามกแบบลรือเมื่อเดินตัวพวกเราทั้งหลายเหล่านั้นจัดว่าเป็นผู้มีชีวิตอันชั่วชา้าลามกหรือว่าที่สุดแล้วนี่ป่อว่าอย่างนั้นนี่เป็นคาถาที่หนึ่งนะโทกเนี่ย ท,ทีิกิกาว,ว่าทุเนี่ยจะกล่าวให้เต็มบ,บาทที่ว่าไปเนี่ยได้แค่ทุกชีวิตะมาชีมณชีมห้านได้เพียงทุออกอันยวลงแล้วเอาที่คาถาที่สองว่าจะว่าจะกล่าวทั้งสี่บทนี่แหละแต่มัาไม่ได้จวีวางเลยขึ้นมาที่ไรได้เท่านั้นในที่สองก็ทุษะสะคืออสถีวัดสะสหัสสนิไปปุณนานิสัพเรปรโซเยเยปะจจมานานังนี่ แล้วตาอัตราอันตาอันโตภว,วิสติเมื่อพวกเราทั้งหลายได้ถูกไฟนรกเผาไหม้อยู่เป็นเวลานานตั้งหกหมื่นปีโดยสมูิแล้วที่สุดแทนทุกนี้เมื่อเราจะปรากฏแก่พวกเราอีกข้อหนึ่งที่ว่าสาักนั่นคือว่าสักถี6หกสิบว่าซาซาซานี่6หกสิพันแปลว่าหกหมื่นเข้าใจหป่า ภาษาบาลีท่านว่าหกสิบพันสัตตีคือหกสิบวัตถศาสร์ซ่านี้หกสิบพันเรียกว่าหกหมื่นภาษาไทยออกถูกฟ้าโลกเขาอยู่จนกระทั่งหกหกหมื่นปีนั่นแล้วเมื่อ,อไรที่สุดจพรากฏเนี่ยถ้าเก่าให้เต็มบทนะแต่นี่แยกเกียงชะเท่านั้นลแล้วจบแล้วนี่เป็นคาถาที่สองนาที่เนี่ยนาที่อันโตกตุโตอันโตนาอันโตปฏิปฏิยิสต,อนนตอิอะไรต่ำอะไร เราก็ลืมก็ตะ,ะได้ประกางปาปังนะมะมะปือขั้นจะมาริซากดูก่อนขั่นผู้มีทุกข์ทั้งหลายที่สุดที่สุสดแห่งทุกข์ดังที่เป็นอยู่เวลานี้ย่อมไม่มีแต่เราทั้งหลายและที่สุดแห่งทุกข์นี้จะปรากฏเมื่อไหร่เพราะบาปกรรมทั้งหลายพวกเราได้เหมาเาอะมากกว่ามากแล้วเพราะฉะนั้นที่สุดแห่งทุกข์จึงไม่มีแก่พวกเราทั้งหลาย นี่เวลาแปลออกนะในที Later, mm ่โสนะเป็นอย่างนี้ทุสานโสนาคือนัทพิตะกี้เนี่ยนักเรียนตัวกูตัวนัวโสก็คือโซหังอยูนะอันโตอันตะลาโยมยิ้ลัทธานามานุสัมอมานุสิวรดนิวชื่อะซัมปันโนกาห้ามิอะไรกุศลังะองพวกเราเมื่อ จะท้นจากนารกที่นี่ไปแล้วได้กําเนิดเป็นมนุษย์พวกเราทลายจากไม่ประมาทตั้งแต่บัดนี้ต่อไปจะให้รีบสร้างกุศลให้สมบูรณ์เต็มที่แน่คำว่าแน่ทือว่าพอเห็นโทษแห่งความทุกข์ในนรกนี้มากมายแล้วยังไงจะต้องสร้างกุศลให้ให้ได้มากมูลอย่างแม่นอนไม่สงสัยความหมายนะแล้วป่งว่าความสิ้นทุกข์ความที่จะได้สร้างบุญสร้างกุศลนี้ว่าจะมาถึงในวันพรุ่งนี้อ ราะความทุกข์มันแผดเผาทุกขนาดนั้นแล้วที่เราจะได้พ้นจากความทุกข์นี่ขึ้นมานี่นานแักขนาดไหนเมื่อเราพ้นขึ้นมาแล้วเราจะพยายามสร้างกุศลุให้มากมูลที่สุดไม่สงสัยนะแล้วปรหนึ่งว่าจะได้สร้างบุญสร้างศีลในวันพรุ่งนี้ทั้งๆที่จมแนวโลกนั่ทุกข์มากไหมอางนีเรื่องมันอยู่จะนานขนาดนานแสนนานนั่งเหมือนกับว่าจะได้พ้นมาพรุ่งนี้จะได้สร้างบุญกุศลในพรุ่งนี้ก็ราะความทุกข์มันแผดเผามากนั่นเองนี่บางทีนี่แหละความประมาท มันทํามาแล้วพระพุทธเจ้าเองนี่เป็นพุทธภาสิตแสดงเลย <c oughs> คือพวกน,กนกันาจากจัดนรกาข้าวไหลแจะกล่าวคาถาที่กล่าวเนี่ยให้จบเวลาโผล่ขึ้นมาจากนรกแล้วไม่จบได้เพียงหนะ้าเดียวปุ๋งลงไปแล้วมาโผล่ขึ้นมะาอีกสองออออที่เท่าทุกเนี่ยได้เพียงและชาได้เพียงหนะ้าได้เพียงนาทีาได้เพียงโซ่ได้เพียงลงแล้วลงแล้วอยู่อย่างนั้นตลอดถ้าลงไปตรงนั้นหกหมื่นปี ขึ้นมาก็หกหมื่นปีเวลาลงไปก็หกหมืลล่นปีโผล่ขึ้นมานี่ฟังกี่นะอันเดียวยังไม่จบเร็วไหมหายใจยังไม่เต็มปอดเลยจบลงไปแล้วนยความถูกแล้วความเป็นอยู่อย่างนี้นะ่ะเมื่อไรจะมีที่ไไทสิ้นสุดะบอกว่ายังไงทำสิเยาที่สุดได้ยังไงก็บาปกรรมทั้งหลายพวกเราเหมาทั้งหมดนีน่เพราะฉะนั้นความที่สุดหนึ่งทุกนี้จึงไม่มีกับพวกเราแล้วขอให้เราได้พ้นทุกไปใน สัน่นรกไม่เถิดเราจะต้องสร้างนรกด้วยเราจะไม่ประมาทว่าดันอยู่ชีวิตสั้มปันโนคือจะเป็นผู้ไม่ประมาทจะเป็นผู้มีปัญญาเฉลียวฉลาดตั้งเพื่อเอาตัวรอดจะเป็นผู้ถึงพร้อมด้วยศีลด้วยทานด้วยการกุศสต,ต่างๆเราจะสร้างกุศลวนต่งหลายให้มากมูลอย่างแน่นอนนั่นี่แหละคาถาลิปตาสิติท่านแสดงไว้ให้เป็นคติแก่พวกเราทั้งหลายพวกเราทั้งหลายอยู่ทางสี่แท่งอนี้จะแยกไปทางไหนถ้าติตัดตัดสินใจตัวเอง เราสร้างมุลสร้าง,งสมนี่คือว่าไปแล้วเป็นทางที่ถูกแล้วอย่ากลอยอย่าละเราอย่าเชื่อกิเลสันหาอาสวะที่มันเคยเหลอกลวงสัตว์โลกมานานแสนนานให้จนมามากกว่ามากแล้วว่าเป็นของดีของดีแล้วเชื่อตทำให้พยายามเชื่อตามตามมระเจ้าอันไหนที่เป็นฝืนใจนั่นแหละทาอยู่ตรงนั้นโขนก็นคืออะไรกิเลสมันขวางมันจึงฝืนมันไม่อยากให้มันขวางมันจึงฝืนมันไม่อยากให้ทาถ้าเป็นความดีแล้วไม่อยากให้ทํามันก็ฝืน มันก็สูงมันก็สูงแต่เราไม่รู้ว่าเป็นคลของกิเลสเป็นขวักเป็นหนามกิเลสมากันา้นเอาไว้ถ้าว่าบําเพ็ญทานบําเพ็ญคุณงามความดียาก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 เสียกิเลสพ่ะยากไม่ได้ว่าเนี่ยเราเสียกฎน้ำมันตรงนี้จริงทานจาม,มานาเอ้แล้วต่อไปนี้ไปถึงบ้าน,น,นอีดีเซลว่านะเอาละก็ดีแล้วละวันนี้วันนียมากกว่าทุกคนแล้วนะนี่จะใจพร แ้านหาแค่ทุกวันทุกวันเราจะไม่เราจะไม่เข้มข้นทั้งศับ์ทั้งตีอะไรก็รู้นะเราพ้มเป็นไงธนากรนโยบังเทวันนี้ได้ยินเปล่าล่ะชาดไหมล่ะเข้าใจดีหรือไปถึงบ้านบ้านย่าโมย่าโมจะใส่เลยไอ้จเดีกล่อมเอาเซ็ตเส็พวกเี้ยพวกจิเดีกล่อมเฮ้อะ อ้าวสี่เพื่งก็ไปไปสวรรค์ไปนิปพพานลงนรกเนี่ยเป็นเป็นสัตว์ที<า>่ถามไปเนี่ยข้ายจปล่ะเนี่ยแล้วใครสร้างทางไหนมันจะไปอย่างนั้นถ้าสร้างความดีก็ไปสวรรค์แล้วก็ไปนิพพานด้วยเนี่ยสร้างความเชื่อไปอนรกไปเรื่อยเน่นั่นแหละสี่เพื่องแล้ว,ลาวาจจลแต่เราจะหมุนกายวาใจของเราเปงไหนตอนนี้เรามีทมแล้วทมท่านสอนแล้วให้ยืดให้ดีว่างั้นตะกี้นี่ไ่ใช่หรือแ,แล้วสุดท้ายกระเสือวมาใหญ่นะก็รากว่างัน เ да. <te ous> e ้าแล้ตายเนื่อไหนนะมันมีจนได้แล้วแหละนะเอ้ยุทมียะหาวาริวหาปูราปริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตตินนางเปตานางอุปกะปติ อิจิตังปฏิตังตุมหังขิปะเมวะสนิจจตุสัพเพปุเรตุสังกปาจานทโทปนาระโสยธามิโชติอะระโสยธาสาพีติโยวิวัชะนตุสัพพโรโควินัสตุมาเตภวะตมันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะ อภิวาทนาสีลิสนิจังอุฒาปจายโนจัตตาโรโอทาม,มาวาทานเตอายุวันโนสุขังภาลังเนี่ยอะไรี่พอละเนื่อยแ,แล้วเนี่ยเนี่จะไปแอะแล้วนะว่าดูกีแอระตัวที่กเองตัวแอร์ะไ่ม มันเนื่ยแล้วมจะไปแอร์เลย